อีกสาเหตุหนึ่งนะครับของรถที่สตาร์ทไม่ติดนะครับ ตัวนี้เป็นผู้เล่หน้าเครื่องนะครับ ผู้เล่หน้าเครื่องเนี่ยรุ่นใหม่ๆนะครับ เฉพาะรุ่นใหม่ๆที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยจะมี ยางนะอยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งยางอยู่ตรงกลางเนี่ยเวลาใช้งานไป สักระยะหนึ่งนะครับ มันจะขาดออกจากกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องดีเซลหรือเบนซินเนี่ยรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะใช้ยาง ในส่วนประกอบของตัวผู้เล่ด้วยนะครับ บางคันก็เป็นเหล็กหล่อนะครับ บางคันก็จะเป็น ผู้เล่ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วแต่ว่าโรงงานจะ ดีไซน์มายังไงนะครับ ซึ่งผมก็เคยเจอนะครับ บางท่านก็ใช้วิธีการเชื่อมติดเลยนะครับ ซึ่งการเชื่อมติดเนี่ยจะต้องทำให้มันอยู่ตรงกลาง center ของตัวผู้เล่นะครับ ถ้าไม่อยู่ตรงกลาง center ของผู้เล่เนี่ยมันก็จะกินสายพานด้วยนะครับ บางครั้ง บางคันผมเคยเจอคือ ตัวผู้เล่เนี่ยมันจะโบกหรือว่ามันจะแกว่งนะครับเวลาติดเครื่องนะครับ แต่พอเวลาเร่งเครื่องแรงๆเนี่ย มันจะไม่อยู่ตรงกลางนะครับ มันจะหนีศูนย์ออกไปนะครับ ซึ่งก็จะเกิดการกินสายพานทำให้สายพานของเครื่องเนี่ย หมดอายุได้เร็วกว่า ที่ ความน่าจะเป็นนะครับ ฉะนั้น วิธีการก็คือเราก็เปลี่ยนผู้เล่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ตัวผู้เล่ตัวใหม่เนี่ยแล้วแต่ว่าเราจะใส่เข้าไปนะครับ ถ้าใส่เป็นยางเนี่ยมันก็จะซอฟ เวลาเราดับเครื่องหรือว่าเวลาเรา เปิดแอร์เนี่ยมันก็จะนิ่มกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นเหล็กทั้งตัวเลยนะครับ มันมี2อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่มียางอยู่ตรงกลาง หรือแบบ original หรือแบบเดิมๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถนะครับ วันนี้ ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ของรถยนต์นะครับ แล้วก็รถกระบะ นะเอาเป็นว่ารถยนต์ก็แล้วกัน รถที่ใช้เครื่องยนต์นะฮะ ก็ ผมเคยเจอปัญหาก็คือ ตัวของผู้เล่หน้าเครื่องนะครับ มันขาดนะครับ ซึ่งอาการนี้เนี่ยเวลาเราใช้ไปสักระยะหนึ่งนะไฟของแบตเตอรี่ก็จะหมดลงนะครับ เมื่อไฟแบตเตอรี่หมดลงเนี่ย เราอันดับแรกเลยนะฮะ แพะที่เป็นสาเหตุก็คือแบตเตอรี่นะฮะเราก็จะไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อนอันดับแรกเหมือนรถคันนี้นะครับรถคันนี้ก็ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่มานะครับ ซึ่ง พอเปลี่ยนมาเราใช้ไปสักระยะหนึ่งจนแบตเตอรี่ไฟในแบตเตอรี่หมดเนี่ย เราถึงจะรู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับ เพราะว่า เรากลับไปหาร้านแบตเตอรี่เดิมเนี่ยร้านแบตเตอรี่เดิมเขาก็จะเช็ค นะครับว่าระบบ ไดชาร์จของเรามีปัญหา ซึ่งผมก็อธิบาย หลายๆคลิปแล้วนะครับ วิธีการเช็คง่ายๆนะครับ โดยไม่ต้องมีเครื่องมืออะไรเลย ก็คือสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็ถอดขั้วแบตเตอรี่ ต้องเป็นขั้วลบนะครับ ถอดขั้วแบตเตอรี่ออกปุ๊บ ถ้าเครื่องยนต์ดับลงนะครับ แปลว่าระบบไดชาร์จเรามีปัญหานะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องถอดไดชาร์จเลยนะฮะเราต้องเช็คอีกนะครับว่า สาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะมีเสียงดังนะครับ ถ้าผู้เล่หน้าเครื่องเนี่ยมันขาดเนี่ยมันจะมีเสียงดัง แล้วมันก็จะแกว่งนะครับ มันแกว่ง ตัวผู้เล่มันเวลาเราสตาร์ทเครื่องเนี่ยมันจะแกว่ง หรือว่าโบกนะครับโบกก็คือมันสะบัดไปมานะครับ เวลาเรามองลงไปเนี่ย มันจะไม่นิ่งนะครับ ยิ่งเราเปิดแอร์เข้าไปเนี่ยมันก็จะฉุด มีโหลดเข้าไปเนี่ยตัวผู้เล่เนี่ย จะทำงานหนักขึ้นครับ เพราะว่ามันจะต้องฉุดทั้งแอร์ ทั้งคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ แล้วก็ อัลเทอร์เนเตอร์ก็คือไดชาร์จนะครับ รวมทั้งฉุดปั๊มน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ฉุดตัวปั๊มปั่น power ด้วยนะครับ ถ้ามันมีโหลดมากๆเนี่ย มันจะมีเสียงคางออกมาจากตัวผู้เล่ของเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งตัวผู้เล่ของเครื่องยนต์เนี่ย เราก็จะสามารถเห็นเลยนะครับว่ามันมีการ ผิดปกติของตัวผู้เล่นะครับ ไปเจออยู่ใน CRV นะครับ ตัว CRV นี่ก็ ผู้เล่ขาดเหมือนกันนะครับ ตัว Honda Accord ก็ขาดก็มีนะครับ รวมทั้งตัวที่เป็นเครื่องยนต์ J นี่คือขาดบ่อยมากนะครับ ตัวเครื่องยนต์ J เนี่ยจะใช้ผู้เล่ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัว รหัสเครื่อง 4A5A7A เนี่ยจะเป็นเหล็กหล่อนะครับ ซึ่งจะมียางอยู่ตรงกลางนะครับ จะมีเหล็กหล่ออยู่ตรงกลางแล้วก็มียางนะครับ หล่อด้วยยางแล้วก็ วงนอกเนี่ยของผู้เล่ก็เป็นเหล็กหล่อเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับมันมีการขยับตัวได้นะครับ ตัวแกนกลางที่เชื่อมต่อกับ ข้อเหวี่ยง มันจะอยู่เฉยๆของมันนะครับ เวลาเราสตาร์ทเครื่องเนี่ยตัวกลางเนี่ย จะฉุดหมุนไปนะครับ มันก็จะทำให้ ตัวผู้เล่เนี่ย ฉุด สายพานนะครับ สายพานก็จะไปเชื่อมต่อกับ ตัวอัลเทอร์เนเตอร์หรือว่าตัวไดชาร์จ รวมทั้งคอมเพรสเซอร์แอร์แล้วก็ ตัว ปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็ ตัวปั๊มปั่น power ด้วยนะครับผม ฉะนั้นเวลาเราเช็คเนี่ยไม่เพียงแต่ว่า ผมบอกว่าถอดขั้วแบตเตอรี่ขั้วลบออกแล้วเนี่ย เราจะ คิดไปว่าตัว ไดชาร์จเราจะมีปัญหาอย่างเดียวนะครับเราจะต้องมีอย่างอื่นเข้ามาเป็นองค์ประกอบเข้ามาเป็น แนวคิดว่ามันเป็นอันนี้เป็นอันนี้ไหมนะครับก่อนที่เราจะเปลี่ยนอุปกรณ์อันใดอันหนึ่งเนี่ย เราต้องมี การเช็คให้เรียบร้อยนะครับไม่งั้นเนี่ย เม็ดเงินที่เราจ่ายลงไปเนี่ยมันจะไม่คุ้มค่านะครับมันจะเสียซ้ำเสียซ้อนนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วเนี่ยเราไม่สามารถคืนเขาได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเราจะ ขอคืนเงินแล้วก็เอาแบตเตอรี่เดิมกลับคืนมาไม่ได้นะครับเพราะส่วนมากร้านที่ขายแบตเตอรี่เนี่ยส่วนมากเลยนะครับ เขาก็จะบอกว่าแบตเตอรี่เก่าเนี่ยขายไปแล้วนะครับซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะเอาแบตเตอรี่เก่าของเราที่มันไม่ได้เสียนะครับใส่กลับคืนได้นะครับฉะนั้นก่อนเปลี่ยนอะไรเนี่ยก็ต้องเช็คให้ละเอียดอีกทีนะครับผม สาเหตุของการไม่ ไดมันไม่ชาร์จเข้าไปที่แบตเตอรี่เนี่ยมันก็มีหลายสาเหตุนะครับ สาเหตุแรกก็คือตัวไดชาร์จเสีย นะครับ สาเหตุที่2คือ สายพานมันหย่อนนะสายพานมันหย่อนเนี่ยมันก็จะมีเสียงร้อง นะครับเสียงร้องของสายพานเวลาเราสตาร์ทเครื่องครั้งแรกเนี่ยมันก็จะดังเอียดขึ้นมานะครับกว่าจะสงบลงได้เนี่ยต้องใช้เวลาหน่อยนะเสียงเหมือนจิ้งหรีดดังแบบยาวเลยนะครับสาเหตุตัวที่3ก็คือ ตัว ไดสตาร์ทมันเสียนะครับซึ่ง หลายๆสาเหตุเนี่ยผมก็ทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเพื่อนๆก็เลือกดูคลิปแต่ละตัวนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับมันตรงกับอาการของเราไหมมันจะทำให้เราเนี่ย สรุปว่าตัวของมันเนี่ยเสียอะไรกันบ้างนะครับทำให้ ปัญหาของรถเราเนี่ยอยู่ในวงที่เราสามารถควบคุมได้เราสามารถ จำกัดงบประมาณในการ ซ่อมดูแลได้นะครับไม่ใช่ว่าเราจะหว่านแหไปทั่วนะครับ ว่าไอ้นี่เสียนะครับคำถามแรกก็คือรถสตาร์ทไม่ติดนะครับเราก็จะเพ่งประเด็นไปที่ แบตเตอรี่อันดับแรกนะครับแพะของเราก็คือแบตเตอรี่นะเราก็จะต้องชี้ลงไปนะครับ หลังจากที่เปลี่ยน ผู้เล่นะเราก็ต้อง เปลี่ยนสายพานนะครับ เปลี่ยนสายพานด้วยนะครับเพราะว่าผู้เล่ที่มันแกว่งเนี่ยมันจะทำให้สายพาน ค่อนข้างที่จะเสียทรงเสียรูปนะครับเดี๋ยวถ้าเราใส่ไปเนี่ยก็อยู่ได้ไม่นานนะครับฉะนั้นก็ควรจะเปลี่ยนสายพาน ไดชาร์จนะครับสายพานแอร์ นะครับ เพื่อจะยืดอายุการใช้งานและก็ที่สำคัญจะได้ไม่เสียค่าแรงซ้ำซ้อนนะครับผม สรุปนะครับในรถที่สตาร์ทไม่ติดเนี่ย เราอย่าเพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่เหมือนรถคันนี้นะฮะรถคันนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่เสร็จนะครับพอสตาร์ทรถติดก็วิ่งวิ่งไปวิ่งมานะครับจนกว่าไฟของแบตเตอรี่หมดนะครับก็เข้ามาที่ร้านนะครับทำการเช็คที่ร้านก็ทำการชาร์จแบตเตอรี่ให้มันเต็มแล้วเพื่อมาทดสอบดูว่ามันเป็นยังไงนะครับยังไงเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กับรถของเพื่อนๆดูนะครับเพื่อจะได้ประหยัดงบประมาณในการดูแลรักษารถของเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นเก่ารุ่นใหม่มีหลักการเหมือนกันนะครับรถรุ่นใหม่ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับอยู่ที่ว่าเราใช้งานหนักขนาดไหนนะครับแล้วก็อายุการใช้งานของ ตัวผู้เล่เนี่ยมันจะทนทานขนาดไหนนะครับก็ขอบคุณมากมายสำหรับคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากมายสำหรับ ไลค์ขอบคุณมากมายสำหรับ การแชร์ด้วยนะครับยังไงก็ ขอบคุณครับผมเจอกับผมได้ใหม่นะครับว่าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม